เยี่ยวสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ WOLF Vlog กันนะครับ พอดีว่าผมไปส่งออดิชั่นรายการที่ระยอง แล้วดันติดวันนี้จะเป็นวันที่ผมเดินทางครับ ตอนนี้กำลังรอเพื่อนมารับอยู่ ระหว่างรอก็ไปเติมกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เพื่อนก็มารับแล้วนะครับ Say hi, homie. Yeah. โอเค ตอนนี้เราก็มาหาเสบียงเสบียงไปกินบนรถนะครับ วันนี้เราจะไปด้วยรถทัวร์ โอเค เดี๋ยวขึ้นรถแล้วไปเจอกัน ระหว่างรอรถสองชั่วโมง ก็มาเดินถนนคนเดินรอ เย้ ระหว่างรอรถก็เลยมาเดินถนนคนเดินนะครับ ไป เดินเข้ามาที่แรกก็เลือกนาฬิกาเลยนะครับ Can you show, homie?
I like this one.
Yeah. Yeah, yeah, okay. โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้ว
สวัสดี ครับ
How do How do you feel?
Good.
Exciting?
Yes, psych.
Yeah.
M K M in the house.
Yeah. <laughs> Yeah. M K M, man. Yeah. ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงจากรถเลย ยังไม่ได้ลงจากรถ แต่ใกล้ถึงแล้วครับ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยววิววิวโอเค ตัดไปตอนถึงเลยละกัน โอเค ตอนนี้พวกผมก็ทำการเช่ารถและตอนนี้กำลังนั่งรอเขาเอารถมาส่งอยู่นะครับ Homie say hi. Yes sir. เดี๋ยวเราจะฟรีสไตล์รอนะครับ Can you open the beat?
Yeah.
Yeah.
You and Drew and we're doing it right.
Louder, louder.
And Ray Young came up.
Loud, loud, louder.
And Ray Young, kick it back to Babylon. Me and Film, we don't front on the mic when we run. We run like Run the Jewels, like R T J. When I say it, you say it. Don't spray it. I'm on the oh late, oh late.
Yeah yeah อ๋อ it's my turn แล้วตอนนี้กูมาแล้วใครไม่ได้มาเชิญ แล้วกูก็แรปสดจัดไม่ได้จดไอ้สัตว์แล้วกูก็แรปแบบไหลไปเรื่อยไม่เมื่อยครับไม่มียักไม่มีหยอดไม่มีกักแล้วผมก็แรปสดจัดไม่ได้จดไอ้สัตว์แล้วกูก็แรปสดไหลไปเรื่อยแม่งฟรีสไตล์แม่ง old school แม่ง never die ไอ้สัตว์แล้วกูก็ไหลไปต่อไม่มีติดหล่อไอ้สัตว์ไม่มีติดหม้อไม่มีติดล่อตอนนี้แล้วผมก็ติดหล่อไม่ได้ติดหล่อไอ้สัตว์ตอนนี้ก็แรปผิดคำไปนิด spit คำลงบาสบทคำลงมาอ้อแล้วพ่นคำออกผ่านไม่ออกผ่านใจออกผ่านไปแล้วผมก็แรปสดไหลไปเรื่อยเป็นสายน้ำไม่มียำมากไม่มีท่ายากไม่มีมากความ ถึงที่พักแล้วนะครับ นี่ ที่พักธรรมดาธรรมดาไม่หรูหรานะครับ แต่ก็นอนได้ ชิลๆข้างหน้าเป็นต้นไม้ร่มรื่นครับเย็ดเข้ตกใจตัวเองว่ะ โอเค เดี๋ยวผมอาบน้ำก่อน โอเค อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยกำลังจะออกไปลงทะเบียนนะครับ รอแอนดูแปรงฟัน <laughs> วันนี้จะได้อันดับกับเขาหรือเปล่า มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาวันนี้ ผมก็หวังว่าผมจะทำเต็มที่ที่สุดละกันครับ โอเค ไว้ไปรอชมกัน โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่งานแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง check sound นะ ผมลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่ในเซเว่นนะครับ เฮ้ย homie เย่กินนมดีต่อสุขภาพครับ Drink milk good healthy.
Gives you a boom.
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวตัดเข้างานเลย โอเค
วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ
Real Milk ค่ะ
เร็วเร็ว
Knock 'em out, Phil.
โอเค ตอนนี้ผมแข่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอประกาศผลอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งใช่ไหม Half hour, right?
One half hour.
Yeah. โอเค เดี๋ยวรอ รอเขาประกาศผลว่าเราจะได้อันดับหรือเปล่า <laughs> รอลุ้นครับ รอลุ้น ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องแล้วนะครับ แล้วมีข่าวดีมาบอก เย้ ผมได้ที่สามนะครับ ผมได้ที่สามนะ ดีใจกับผมหน่อยดิ เย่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 ไม่รู้ว่างานต่อไปจะได้ที่เท่าไหร่แต่ว่า โอเค ผมจะทำต่อไปครับ เย่ตอนแรกว่าจะนอนแล้ว แต่เห็นเขาบอกมี after party อยู่สตูดิโอพี่แฟร์ ผมต้องไปหน่อยแล้วล่ะ อุตส่าห์มาทั้งที <laughs> โอเค โอเคครับ <coughs> เช้านี้ตื่นมาพร้อมความแฮงก์นิดหน่อย โดนไปหลายขนาด <laughs> เลยเมื่อคืนเมาครับ เลยลืมถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ เดี๋ยววันนี้ไปต่อที่หาดแล้วกัน ไม่รู้ว่าหาดไหน แต่ว่าจะหาหาดใกล้ๆในตัวเมืองแล้วกันครับ เดี๋ยวเราไปกัน โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หาดแหลมเจริญนะครับ นี่ Bucket List วันนี้คือ Smoke on the Beach นะครับ เอ้ Smoke on the beach, man. Yeah, we are here. เอ็ม เค เอ็ม we running. Yeah, we are here. Yo, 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 yo. Yeah! Hell yeah! Welcome to Thailand! Yeah! Yeah! Oh shit!
หลังจากไปเล่นน้ำทะเลกันมานะครับ ตอนนี้เราก็มากินชาบู Enjoy eating.
ใช่ครับ อร่อยดีครับ
Yeah. <laughs> Yeah. โอเค ตอนนี้เรากำลังรอรถนะครับ รอรถมารับกลับ ก็นั่งรอกันไปกลับสารคามแล้ว เดี๋ยวขึ้นรถแล้วเดี๋ยวถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ เย้ประสบการณ์ดีๆ โอกาสดีๆ ดีมากครับวันมารอบนี้ ตอนนี้กำลังนั่งรถทัวร์กลับบ้านนะครับ เย้ถึงเวลากลับบ้านเราแล้ว เอ็ม เค เอ็ม Town man. See you again ระยองครับ ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่ Cheers. Yo สวัสดีครับ ตอนนี้ก็รถเสียนะ รถเสียอยู่ไฟแดงเลย รอมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะครับ รถยังขยับไม่ได้นะ ถึงบ้านช้าจะได้ต่อยสตรีทไหมเนี่ยอ๋อเชื่อตะกี้ลืมถ่ายปิดนะครับ แบตหมด แล้วก็หลับ หลับไปเลย คือเหนื่อยมาก เดินทางคือ ระหว่างเดินทางคือรถดับด้วยนะ รถดับกลางทางต้องรอรถประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอะ กว่าจะถึงบ้านนะครับ ก็เลยเหนื่อยนิดหน่อย นี่ก็เป็นคลิปรวมๆที่ไปแข่งงานระยอง Rap Tell Story นะครับ ผมก็ได้ที่สามนะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทีมงานแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย
A pale whale.
Yeah!